สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะ กลับไปยังนครสวรรค์นะรอบนี้เราจะมาใน พระผงนะเป็นพระปิดตานี่นะเป็นพระผงปิดตาของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม ชื่อรุ่นว่าพัฒน์แสนล้านฮะพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้นะฮะพิมพ์ใหญ่ พิเศษตรง เป็นเนื้อผงน้ำมันทั้งหมดนะเป็นเนื้อผงน้ำมันทั้งหมดเลยสำหรับรายการนี้พระผงปิดตาจัมโบ้พัดแสนล้าน สไตล์ยุคเก่าตำรับหลวงปู่โตะโอ้โหบอกเลยนะฮะแล้วก็สรรสร้างผลงานโดย อาจารย์กู้ชาติลายไทยเหมือนเดิมโอ้โหถ้าพูดถึงผงน้ำมันนะฮะต้องท่านนี้เลยอันดับต้นๆของประเทศนะบอกเลยแล้วทำตามตำรับตำราโบราณนะพระเนื้อถึงออกมาแกร่งและก็สวยมากๆนะอาจารย์กู้ลายไทยฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี นะทุกท่านนะไปย้อนยุคดูพระสวยๆกันนะ เข้มขลังแน่นอนนะเนื้อผงมวลสารต่างๆและน้ำมันตรงตามตำรับตำราของหลวงปู่โตะแน่นอนนะก็อย่างที่ผมบอกนะดูแลการจัดสร้างโดยเฮียกู้ลายไทยนะฮะต้นตำรับพระ ผงปิดตาหลวงปู่โตะมวลสารหลักที่นำมาก็จะเป็นมวลสารเดิมๆมวลสารเก่าๆนะฮะเข้มขลังอย่างแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะฮะพระราคาย่อมเยามากนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะพิธีปลุกเสกผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะฮะสำหรับรายการนี้พิธีปลุกเสกถึงห้าวาระอะวาระที่หนึ่งนะฮะปลุกเสกที่วัดป้อมแก้วนะวาระที่สองปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมแห่งวัดห้วยด้วน วาระที่สามนะไปปลุกเสกวัดประดูฉิมพลีนะฮะวาระที่สี่ ไปปลุกเสกวัดจุกกระเชอโอ้โหแล้วปิดวาระกลับมาปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนอีกครั้งหนึ่งนะถือว่าเข้มขลังอย่างแน่นอนนะสำหรับรายการนี้จำนวนการจัดสร้าง ถ้าเทียบกับ ก่อนหน้านี้ถือว่าน้อยมากนะจำนวนการจัดสร้างแค่หนึ่งร้อยลังเท่านั้นนะพระสร้างแค่หนึ่งร้อยลังเป็นเนื้อผงน้ำมันทั้งหมดนะเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะไปรับชมข้างในว่าจะเป็นอย่างไรนะวันนี้มีรายการลุ้นเนื้อมีตัวแถมยกลังนะมีตัวแจก แจกในพิธีนะลุ้นอะไรบ้างมีถามว่าลุ้นอะไรกันบ้างนะลุ้นแน่นอนคือตะกรุดทองคำมีแน่นอน ตะกรุดทองคำเนี่ยสามองค์ในลังนะฮะสามองค์ในลัง แล้วก็ตะกรุดเงินอีกเป็นสิบนะฮะตะกรุดเงินอีกเป็นสิบ ยังไม่พอมีงานหน้ากากด้วยนะฮะมีงานหน้ากากเงินหน้ากาก สามเค หน้ากาก สองเค นะฮะยังฮะยังไม่หมดมีงาน อุดกริ่งด้วยโอ้โหถือว่าสุดจริงๆนะฮะมีงาน two-tone แบบ งานเนียบสุดๆเลยนะฮะงาน two-tone โอ้โหหลากหลายรายการเดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปรับชมด้วยกันนะฮะก็ อ่ะไหนๆก็มาแล้วนะฮะประเดิมกันตั้งแต่นะฮะประเดิมกันตั้งแต่รายการลุ้นเนื้อนะฮะรายการลุ้นเนื้อกล่องจะเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะกล่องจะเป็นสีแดงฝาใสนะแต่เป็นใสแดงนะใสแดง จะมีฟองน้ำกั้นอยู่ทำให้เราไม่สามารถเห็นพระข้างในได้นะฮะมีสกรีนสีทองคำว่าพัดแสนล้านพระปิดตานะฮะมีลายเซ็นหลวงพ่อพัดนะแล้วก็หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะฮะแห่งวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้ยผมบอกลืมบอกไปมีงานเพ้นด้วยสุดประเทศแน่นอนนะสำหรับรายการนี้อ่า นี่นะซีลก็เป็นซีลใสนะฮะไม่สกรีนใดๆทั้งสิ้นเราจะมา แกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันก่อนเลยองค์แรกนะฮะองค์แรก มาฮะ จะเห็นไปพร้อมๆกันนะศึกษาไปพร้อมๆกัน โอ้โหมาแล้วฮะมาแล้วฮะเรียบร้อยเรียบร้อยรายการนี้รายการนี้เป็นโอ้โห เป็นเนื้อผงใบลานฮะเป็นเนื้อผง โอ้โหรายการนี้พิเศษฮะ ต้อง ทุกองค์ต้องเขย่าดูก่อนนะเผื่อว่าพี่ได้อ่าอุดกริ่งนะฮะนี่คือรายการอุดกริ่งข้างในจะมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ข้างในนี้นะนี่ดูความสวยความคมมันซะก่อนนะฮะ รายการนี้คือเนื้อผงใบลานอุดกริ่งนะ run เลขโค้ด run number นะฮะองค์นี้หมายเลข ห้าหกนะหมายเลขห้าหกจะไปจ้านี่นะฮะตรงเนี่ยเนี่ยผมผมให้สังเกตดูนะฮะตรงสะดือเนี่ยจะมีเศษจีวรติดอยู่เกือบทุกองค์นะเกือบทุกองค์นะเนื้อผงใบลานนี่ด้านหลังนะด้านหลังมีคำว่าหลวงพ่อพัดพร้อมอักขระยันต์หนึ่งชุดนะด้านล่างนะมีคำว่าวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์สวยงามคมกริบนะบอกเลยว่าคมกริบเลยสำหรับรายการนี้โอ้โหมีอุดกิ่งด้วยอ่ะเก๋มากๆนะนี่คือรายการแรกนะอุดกิ่งอ่ะอุดกิ่งสร้างแค่นะฮะหนึ่งร้อยองค์นะฮะในลังมีแค่องค์เดียวนะสำหรับงานอุดกริ่งนะแต่ว่ามีหลายเนื้อนะฮะหลายเนื้อนะน่าจะเป็นรวมๆแล้วน่าจะประมาณสักสิบองค์อุดกริ่งนะฮะอ่ะมาฮะให้ชมกันองค์ที่สองต่อนะฮะองค์ที่สองต่อขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้แบบสวยๆให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะไม่ เอาแบบไม่ซ้ำให้เห็นได้หลายๆเนื้อนะฮะองค์ที่สองฮะองค์ที่สองเป็นโอ้โหอุ้ย two-tone ฮะมาแล้วมาแล้วอยากให้เห็นแบบนี้เหลือเกินฮะนี่คือ two-tone นะฮะ two-tone เข้างานเทพจริงนะฮะ ให้ชมกันก่อนฮะนี่ ข้างหน้าเขียวเหนียวซับฮะข้างหลังอ่าเป็นใบลานนะเขียวใบลาน โอ้โหงดงามฮะ นะฮะมีหมุดตอกเลขตอกเบอร์ชัดเจนนะฮะ นี่ ไม่มีกิ่งอันนี้ไม่มีกิ่งนะฮะ โอ้ยแล้วงานเนี้ยบนะงานเนี้ยบมากนี่ไม่มีสีเขียวเลอะไปหาสีดำไม่มีสีดำเลอะมาหาสีเขียวเลยเนี่ยนี่งานคุณภาพงานดีฮะแล้วก็เป็นงาน อ่าผงน้ำมันนะฮะนี่นี่ เอฟ ซี ดูให้ชัดเจนนะผงน้ำมันมวลสารเห็นกันชัดมาก ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะนี่องค์ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างหนานะเพราะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะโอ้ยข้างหน้านี้นูนออกมาเยอะมากนะฮะเยอะมากๆนี่น่าจะประมาณสัก เซนกว่าๆเลยนะถ้าเทียบกับความกว้างตรงนี้นะฮะเอาละนี่คือ รายการ two-tone นะ two-tone นะที่จะได้ลุ้นกันแบบนี้ข้างในเลยนะ ลุ้นยันตะกรุดทองคำนะฮะลุ้นตะกรุดเงินลุ้น two-tone ลุ้นกริ่งนะฮะลุ้นอะไรลุ้นงาน paint ด้วยนะ มาต่อไปองค์ที่สามนะองค์ที่สาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ชัดไม่ชัดเดี๋ยวกันแป๊บหนึ่ง นี่นะฮะ โอ้โหแบบนี้ก็มีฮะแบบนี้ก็มีนี่คือลายเสือฮะเสือขาวจ้ะพี่โอ้โหดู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  งานผงน้ำมันชัดเจนนะโดยเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวนะโอ้เลขโค้ดหนึ่งสองหนึ่งหกสามป่ะหรือหนึ่งสองสามหนึ่งหกสามนะ นะฮะโดยเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวจะเห็นความเป็นผงน้ำมันอย่างชัดเจนนะฮะนี่ นี่ผงน้ำมันนี่แกร่งนะฮะแกร่งพระมีความแข็งมีความแกร่งมาก นี่นะฮะ โอ้ยงดงามสำหรับเนื้อผงน้ำมันนะฮะไม่น้อยหน้ารายการไหนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะต่อไปอีกสักองค์หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะแกะ ชุดยกลังกับตัวแจกในพิธีให้นะฮะ ตัวแจกในพิธีเขามีสร้างแค่สองร้อยเองนะ เอาละฮะมาอีกหนึ่งฮะมาอีกหนึ่งฮะรายการนี้เขียวเขียวเหนียวซับฮะเขียวเหนียวซับมาอีกหนึ่งฮะเป็นตะกรุดเงินฮะเป็นตะกรุดเงินนี่ฮะสังเกตให้ชัดนะฮะตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกยังไม่พอฮะโค้ดจะกลายไปอยู่ด้านหลังแทนนะฮะสำหรับโค้ดจะกลายไปอยู่ด้านหลังแทนนี่ โอ้โหนะตรงสื่อคมกริบ สวยงามมากฮะ โอ้โหนี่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 เขียวเหนียวซับฮะ อ่าสายค้าขายสายเสี่ยงโชคผมแนะนำเลยนะสำหรับพระอ่าปิดตานะฮะพระปิดตารวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะสำหรับพระปิดตาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระที่มีพุทธคุณครอบจักรวาลเช่นกันนะอ่ะผมให้ เอฟ ซี ทุกทุกท่านได้รับชมกันไปแล้วนะสำหรับรายการลุ้นเนื้อนี่คือรายการในรายการลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อนะ ต่อไปผมจะเอานะฮะชุดแถมยกลังมาแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะฮะแถมยกลังทั้งหมดมีสามองค์นะสร้างรายการนะองค์ละหนึ่งร้อยนะรายการละหนึ่งร้อย มาจ้าองค์แรกนะฮะองค์แรกเป็น เป็นเป็นโอ้ยสีน้ำเงินฮะเจ้าน้ำเงินเจ้าน้ำเงินอ่า สีน้ำเงินนะเขาบอกว่าเนื้อ ถ้าไม่ผงว่านนะถ้าไม่ผงว่านก็รวมพุทธคุณนะโอ้แต่ระยิบระยับสวยงามมากนะนี่นี่นี่โค้ดอยู่ด้านหลังนะฮะโค้ดอยู่ด้านหลังนี่ นี่ โอ้จะมีสีน้ำเงินดำนะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีฟ้าเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอยู่ข้างในสวยงามมากนะฮะ มีกิ่งไหมไม่มีนะฮะอันนี้ <laughs> ต้องเขย่าดูก่อนนะต้องเขย่าดูก่อนอ่าตะกรุดเงินนะเป็นตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกนะฮะองค์ที่สองฮะ องค์ที่สองเป็นผงใบลานนะผงใบลาน อ่าโค้ดเป็นโค้ดพิเศษนะโค้ดพิเศษ ไม่มีตะอ่าไม่มีกิ่งนะไม่มีกิ่งองค์ที่สองเป็นผงใบรานนะตัวนี้เป็นตัวแถมยกลังนะแถมยกลังผงใบลานแถมยกลัง องค์สุดท้ายฮะองค์สุดท้ายตัวแถมยกลังขออนุญาตแกะให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมเลยโอ้โห นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อว่านนะฮะเอาละเรียบร้อยนะนี่คือเนื้อว่านดูความสวยของเนื้อว่านซะก่อนนะ อัดแน่นผมเลยอัดแน่นมวลสารต่างๆนี่เพียบนะดูคราบอ่าเดี๋ยวฮะดูรอยปิ้นต่างๆนะโอ้อันนี้ต้องเก็บไว้นะต้องเก็บไว้นะสวยงามมากๆนะนี่คือเนื้อว่านนะออกจะสีขาวๆนะขาวๆเทาๆหน่อยนี่เนื้อว่านนะ เอาละ ปึ๊บนะฮะเลขก็จะรันกันไปนะเลขจะรันกันไปนะทั้งหมดมีอยู่สาม ก็สามร้อยองค์นะสำหรับรายการแจกนะรายการแถมลกยกลังนะแจกยกลังนะต่อไปนะต่อไปเป็นรายการ แจกในพิธีนะรายการแจกในพิธีสร้างแค่สองร้อยองค์เท่านั้นนะกล่องจะเป็นฝาใสนะข้างหลังจะเป็นสีขาวแน่ค่อนข้างจะต่างกันแล้วนะฮะต่างกันแล้วข้างในนะฮะเป็นเนื้อเดียวเลยคือสีน้ำตาลแบบนี้นะเนื้อเดียวสีน้ำตาลตัวแจกในพิธีนะฮะนี่ เขาเรียกว่าเนื้อผงรวมพุทธคุณนะฮะติดโค้ดแจก ตัวโค้ดเนี่ยจะมีคำว่าแจกอยู่นะฮะอ่าสังเกตได้ ชัดเจนนะฮะนี่นี่ฮะแจกนะฮะ แต่ก็รันเลขรัน number นะนี่ โอ้ยมวลสารเขาดีสวยมากๆนะฮะนี่ ยังกระพระเก่านะ เนี่ยทั้งๆที่เพิ่งออกนะฮะแต่ความสวยงามนี่สุดนะนี่คือทั้งหมดนะนี่คือทั้งหมดที่เรามีนะตอนนี้นะใครสนใจพระผงนะพระผงสาย อาจารย์กู้นะฮะอ่า เฮียกู้ลายไทยนะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆก่อนหน้านี้เราได้อ่าหลวงปู่นิ่มใช่ไหมหลวงปู่นิ่มหลวงพ่อ อ่าเสร็จจากหลวงปู่นิ่มเป็นหลวงปู่รอดนะฮะ หมดเกลี้ยง <laughs> ย้ำอีกทีว่าหมดเกลี้ยงแล้วรอบนี้นะฮะใครเห็นก่อนได้ก่อนใครทักก่อนได้ก่อนนะของมีจำนวนจำกัดรีบจับรีบจองกันนะพระสร้างน้อยเหมือนเดิมสร้างแค่หนึ่งร้อยลังเท่านั้นย้ำอีกทีว่าเป็นผงน้ำมันทุกองค์นะทุกองค์เลยมวลสารดีมวลสารเด็ดตามตำรับตำราหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีอย่างแน่นอนนะใครสนใจสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะหรือทางไลน์ด้านล่างนะไม่ได้จริงๆโทรมานะเรายินดีบริการ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ของคาดว่าน่าจะหมดอย่างรวดเร็วจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าพระสวยคม มากๆนะก็สุดท้ายนี้นะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะเราจะศึกษาไปด้วยกันพระโค้ดเป็นแบบไหนนะฮะกล่องเป็นแบบไหนซีลเป็นแบบไหนนะก่อนตัดสินใจเช่าหาบูชาพี่จะต้องได้เห็นองค์จริงๆกันก่อนนะศึกษาไปด้วยกันในวันข้างหน้านะเผื่อพี่ได้พระมาในมือนะห้าปีสิบปีข้างหน้าพี่ย้อนกลับมาดูอ๋อมันมีแบบนี้อยู่นะรายการนี้เป็นรายการที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ